สวัสดีครับผมเก่งมารูครับและในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Ragnarok Idle Adventure นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่นั่นก็คือฤดูกาลโหราศาสตร์นั่นเองเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดที่มุมขวาบนได้เลยนะครับผม นี่หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับฤดูกาลโหราศาสตร์อ่ะก็เดี๋ยวมาแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมนี้กันครับมีแต่คนบอกว่าสายเติมเท่านั้นถึงจะอยู่รอดในกิจกรรมนี้มันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่ายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมเกมนะครับก็แนะนำร้านนี้เลย Easycard ครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยต้อง Easycard นะครับเพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นมาดูกิจกรรมฤดูกาลโหราศาสตร์กันก่อนดีกว่าว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ คือหน้าตาเนี่ยมันก็คล้ายๆกับกิจกรรมอื่นๆแหละครับผมเนี่ยที่แบบคำนวณรางวัลสามวันห้าวันเจ็ดวันแต่ละระดับขั้นก็ให้ของรางวัลไม่เท่ากันครับก็คำนวณสามวันก็รางวัลหนึ่งห้าวันก็รางวัลหนึ่งเจ็ดวันก็อีกรางวัลหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิมนะครับอ่ะเรามาดูคำอธิบายกันสักนิดหนึ่งฤดูกาลโหราศาสตร์เนี่ยได้รับคะแนนจากการทำนายในวงล้อนะครับจัดอันดับตามคะแนนทำนายครับยิ่งสูงรางวัลยิ่งดี ฤดูกาลโหราศาสตร์แบ่งเป็นสามช่วงตามที่บอกไปแล้ว เมื่อสิ้นสุดระบบจะส่งรางวัลทางจดหมายและจะยึดไอเทมที่ใช้ในกิจกรรมคืนนะครับผมอ๋อนี่นี่คำอธิบายเพิ่มเติมอยู่ตรงนี้อ่ามันต้องเข้ามาหน้านี้ก่อนช่วงกิจกรรมเนี่ยสามารถแลกป้ายทำนายได้ในร้านค้าสนามฝึกนะครับในร้านค้าสนามฝึกอยู่นี่นะครับก็สามารถแลกป้ายทำนายอันนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมใช้สำหรับทำนายวงล้อครับผมอันนึงเนี่ย หนึ่งพัน เลยนะซึ่งจำกัดแค่ห้าอันนะครับผมนะห้าอันต่อวันนะ การทำนายทุกครั้งต้องใช้ป้ายทำนายเพื่อรับหนึ่งราศีนะครับผมและปลดล็อกราศีนี้บนวงล้อทำนายแต่ถ้าราศีนั้นเคยปลดล็อกไปแล้วแล้วได้ซ้ำเราจะโดนยึดคืนนะครับผมถ้ากดรับรางวัลปุ๊บราศีจะรีเซ็ตเลยนะครับผม แล้วก็ข้อสี่สามารถใช้ยันนำโชคทำให้การทำนายครั้งถัดไปจะได้รับราศีที่ยังไม่ปลดล็อกแน่นอนนะครับ แล้วก็ข้อห้าหากป้ายทำนายไม่พอจะใช้ จี พี แทนป้ายทำนายครับก็คือเราจะใช้ป้ายทำนายหรือจะใช้ จี พี ก็ได้แล้วก็ข้อหกการทำนายแต่ละครั้งได้รับคะแนนทำนายสิบหน่วยแล้วก็เจ็ดกิจกรรมนี้จะจัดอันดับตามคะแนนทำนายครับอ่ะก็ง่ายๆเลยเนี่ยมันข้างบนเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันมีไอ้ดอกไม้อ่ะป้ายทำนายแล้วก็ จี พี ใช่ไหมครับซึ่งถ้าเราจะทำนายเนี่ยหนึ่งครั้งก็จะใช้ป้ายทำนายหรือใช้ จี พี หนึ่งร้อยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมไปซื้อป้ายทำนายก่อนดีกว่า ก็อย่างที่เขาบอกเลยหาซื้อได้ที่ร้านค้าสนามฝึกนะครับ อ่ะผมก็ซื้อมาก่อน ตอนนี้ซื้อได้แค่สามอ่ะซื้อมาก่อนสามอันครับผม เข้ามาดูใหม่ ถ้าเรามีป้ายทำนาย มันจะให้เราใช้ป้ายทำนายก่อนเลยนะครับ เห็นไหม กดป้ายทำนายกันทีแรกอ่ะได้มาละสิบคะแนน มันได้อันไม่ซ้ำแน่นอนอยู่แล้วอันแรก ปึ้งได้ราศีอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างล่าง มันน่าจะบอกซะหน่อยเนาะว่าราศีอะไร <laughs> ณ ตอนนี้เนี่ยเราสะสมราศีไปแล้วหนึ่งราศีก็คือถ้าเรากดรับรางวัลเราก็จะได้นี่เลยครับ แค่เซนี สิบเค แต่ถ้าเราไม่พอใจครับ เราก็ทำนายต่อไปอีกทีหนึ่งไป ข้ามฉากไปเลยครับอ่ะได้ไม่ซ้ำกันครับผมก็จะอยู่ที่ สามสิบ เซนี กดไปอีกทีหนึ่งข้ามฉากอ่ะไม่ซ้ำครับ ก็ตอนนี้มีสามรางวัลนะครับผม เนี่ยเราก็จะสะสมรางวัลอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะพอใจ ก็อยู่ที่ว่าเราพอใจที่ กี่ราศีที่เราสะสมได้นะครับ ซึ่งสูงสุดก็จะอยู่ที่ สิบสอง ราศีก็คือเหมาทั้งกระดานนั่นเองนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสะสมได้ครบเจ็ดอันแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าตัวเหรียญเนี่ยจะปลดล็อกครับ ไอ้เหรียญดอกไม้เนี่ย ถ้าเราใช้อันนี้ปุ๊บ เราจะได้ราศีที่ไม่ซ้ำแน่นอน คือเขาการันตีเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้หายากมากๆเลยนะ <laughs> นี่ครับ หาได้จากนี้นะ แพ็กเกจทำนายนี่เขาก็ขึ้นมาที่ด้านซ้ายตรงนี้นะ อ่ะ เราลองกดเข้าไปดูครับ อ่า มันก็จะเป็นแพ็คนี้นะครับผม Astrology Lucky Pack หนึ่งพันแปดร้อย รูบี้เลยนะครับ ดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ อันดับแรกเราจะได้ Lucky Charm ไอตั๋วดอกไม้เนี่ยสามอันเท่านั้นนะครับผม น้อยมาก อันที่สองคะแนนทำนายได้สามร้อยแต้ม คือกดทีนึงอ่ะ ได้สิบแต้มถูกไหมสามร้อยแต้มเท่ากับเรากดไปสามสิบทีครับสามสิบทีก็ตีเป็น สามพัน จี พี นั่นเองนะครับ เพราะว่าหนึ่งรอบในหนึ่งร้อย จี พี อ่ะก็เนี่ยได้อันนี้สามกับอีกอันนี้อีกสามร้อยแต้มครับ ก็ผมมองว่าก็คือถ้าเป็น สายฟรีอ่ะไม่คุ้มเลยครับผมไปทำอย่างอื่นเถอะครับ พันแปดร้อย รูบี้แพงมากๆเลยนะอ่ะทีนี้มาดูรางวัลจากการทำนายกันดีกว่านะครับ ที่มันจะเริ่มดีเนี่ยก็คือตั้งแต่เจ็ดอันขึ้นไปครับ ก็จะได้จิ๊กซอว์ เอ็ม วี พี ห้า อัน แปด ก็จะได้ แปดแปดแปด จี พี เก้า เนี่ยก็จะได้การ์ด เอ็ม วี พี หนึ่งใบแบบเลือกได้เองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่รู้ว่าเลือกอะไรได้บ้างเขาไม่ได้บอกนะ แต่เลือกได้หนึ่งใบ ส่วนสิบเนี่ยจะได้ ชิ้นส่วน เอ็ม วี พี สิบ อันนะครับ แต่ว่าแหมมันก็ยังไม่ได้สัตว์ทองอยู่ดีนะ มันต้องอีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ สิบเอ็ด จะได้ High Talent Food ครับ อู้ยอันนี้ก็โอเคนะเนี่ย เมื่อเปิดแล้วจะได้รับค่า status หนึ่งร้อยแต้ม แต่อันที่ดีสุดคือ สิบสอง ครับ เมื่อเปิดแล้วสามารถเลือกกรอบราศีได้ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่าเลือกซ้ำนะ <laughs> ถ้าหากเลือกซ้ำจะแยกส่วนได้แค่ หนึ่งพัน จี พี เท่านั้น นี้ห้ามเลือกซ้ำนะครับผม อ่ะทีนี้มาดูกรอบกันดีกว่าครับว่ากรอบแต่ละกรอบเนี่ยมันบวกค่า status อะไรบ้าง อันนี้ผมจะเรียงไปเลยนะจนครบ สิบสอง ครับ อันแรกราศีมีน เอช พี ห้าพันหกร้อย เอ็ม เอ ที เค สองร้อยหกสิบ แล้วก็ พี เดฟ สองร้อยสิบ นะครับ อันที่สองราศีกุม เอช พี ห้าพันหกร้อย พี เดฟ สามร้อยสิบ ต้านสถานะ สามสิบ แต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็อันที่สามมังกร เอช พี ห้าพันหกร้อย พี เอ ที เค สองร้อยหกสิบ เอ็ม เดฟ สองร้อยสิบ หน่วย ธนู เอช พี ห้าพันหกร้อย พี เอ ที เค สองร้อยหกสิบ ฮิต สามสิบ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือ เอช พี ห้าพันหกร้อย เท่ากันนะครับ ต่างกันที่สองค่าข้างล่าง อ่ะ ต่อไปพิจิกครับ เอช พี ห้าพันหกร้อย เอ็ม เอ ที เค สองร้อยหกสิบ แล้วก็คลิก สามสิบ หน่วย ราศีตุล เอช พี ห้าพันหกร้อย พี เอ ที เค และ เอ็ม เอ ที เค อย่างละ สองร้อยสิบ หน่วย ราศีกัน เอช พี ห้าพันหกร้อย เอ็ม เอ ที เค สองร้อยหกสิบ แล้วก็ เอ็ม เดฟ สองร้อยสิบ นะครับ ราศีสิงห์ เอช พี ห้าพันหกร้อย พี เอ ที เค สองร้อยหกสิบ พี เดฟ สองร้อยสิบ กรกฎ เอช พี ห้าพันหกร้อย พี เดฟ เอ็ม เดฟ อย่างละ สองร้อยแปดสิบ หน่วย เมถุน เอช พี ห้าพันหกร้อย เอ็ม เดฟ สามร้อยสิบ แล้วก็ค่าคลิสามสิบ อ่ะ แล้วก็พฤษภ เอช พี ห้าพันหกร้อย พี เอ ที เค สองร้อยหกสิบ แล้วก็ต้านสถานะ สามสิบ แล้วก็ราศีสุดท้ายเมษครับ เอช พี ห้าพันหกร้อย เท่ากันหมดเลยนะ เอ็ม เอ ที เค สองร้อยหกสิบ แล้วก็ค่าฟรี สามสิบ หน่วยครับผม ก็คือผมบอกเลยว่าไอ้ปลดล็อกกรอบเนี่ยคือมันมันปลดแล้วมันถาวรนะ มันได้ status แน่ๆครับ แต่แต่อะไรรู้ไหมครับ กว่าจะปลดได้แต่ละอันคือยากมากๆนะ เอาเพื่อนๆก็ลองคิดดูสิครับผม กว่าเราจะสะสมให้ครบ สิบสอง อันได้เนี่ย อู่ยากนะ เพื่อนๆลองคิดดูถ้าเกิดว่าไปไกลๆอ่ะสมมุติเรามีสักสิบละ แล้วเราขาดอีกแค่สองอ่ะ สุ่มให้ตายไงก็ยากครับ ที่จะได้ครบ สิบสอง ที่จะได้อันที่ไม่ซ้ำครับ ยกเว้นว่าเราจะใช้ไอ้ดอก ไอ้ดอกเขียวๆอันนี้ ซึ่งมันก็แพงมากๆ แพงจัดเลยนะครับผม ก็ผมว่านะถ้าสายฟรีหรือสายเติมน้อยนะครับ ก็แนะนำให้แลกแค่อันนี้ก็พอครับ ร้านค้าสนามฝึกวันละห้า แลกไปวันละห้าวันละห้าก็โอเคนะ ก็ไม่น่าเกลียดมากครับผม ส่วนสายเติมนี่ก็แน่นอนจัดยับยับอยู่แล้วเนาะ ก็ต้องเติมไอ้ดอกเขียวนี่แหละ เพราะว่าเอาไปใช้สักสิบ สิบเอ็ด สิบสอง อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วก็เอา จี พี เนี่ยเปิดไปเลยครับ ให้มันได้เยอะๆ ก็เปลืองมากๆนะ ผมมองว่ากิจนี้เปลืองมากครับผม อ่ะ เพื่อเพื่อนๆไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา อีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ จี พี ผมเยอะหน่อย มีอยู่ หกพันสองร้อย นะครับ ผมจะลองเอามาเปิดดูแบบใช้ จี พี ไปเลยนะครับ ดูซิว่ามันจะสามารถเก็บครบ สิบสอง ราศีได้หรือเปล่านะครับ ไป อันแรกมันได้แน่นอนอยู่แล้ว ข้ามไปเลยครับ อันที่สอง ข้าม อ่ะ สาม ได้อยู่ สี่ อ่า โอเค สี่ละ ห้า เออ ไม่ซ้ำครับผม หก เอ้ย ยังไม่ซ้ำนะ เจ็ด เอ้ย ยังไม่ซ้ำครับผม ผมว่าเริ่มหยาบละ หลังจากที่เราเก็บได้เจ็ดอันเนี่ย เราจะสามารถกดไอ้นี่ได้ครับ ยันนำโชค เพื่อเลือกอันที่มันไม่ซ้ำแน่นอนได้นะครับ อ๋อ ผมลืมซื้อมาห้าอัน เดี๋ยวผมซื้ออันนี้มาใช้ด้วยห้าอันนะครับ อ่ะ เปิดต่อนะครับ ผมจะใช้ป้ายอันนี้อีกห้าอันนะ ไป ซ้ำไหมเอ้ย ไม่ซ้ำครับผม อีก เอื้อ ซ้ำแล้ว พอซ้ำปุ๊บ อันที่ได้ไปแล้ว มันหายด้วยครับผม โอ้โห เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตอนแรกอะผมมีแปดนะ พอมันซ้ำปุ๊บ มันเด้งออกไปเลยครับ นี่แปดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวมันซ้ำอีกแน่นอน เนี่ย ซ้ำปุ๊บ เด้งกลับ หุ้ย ผมว่ายากแล้ว เราน่าจะได้แค่ขั้นแปดครับทุกคน นี่ ผมว่าแปดน่าจะเป็นไปได้ เก้านี่ผม ไป ลุยต่อ อุ้ย ได้เก้าครับทุกคน เอาว่ะ เพื่อนๆว่าผมจะมีลุ้นไหม อีกแค่สามอัน ไปลุยต่อ เอื้อไม่ได้แล้วครับ ยากครับ โอ้ยเก้านี่ก็เต็มที่แล้ว ซ้ำอีกแน่เลยผมว่าแล้ว ผมว่าถ้าสายฟรีเติมน้อยนะ ได้แปดได้เก้าคือกดได้เลยครับ พอละ เชื่อผม สูงกว่านี้ไม่ดี <laughs> ซ้ำ แล้วเดี๋ยวมันก็เด้งกลับมาที่เดิม นี่ผมกดให้ดูนะ เห็นไหม กลับมาหกละ เออ โอ้โห ห้า หยาบแล้วครับผม อ่า หกไป เจ็ด เออ แปดไป เก้าไป สิบ ดีไปดีไป โอ้ ไม่ได้ครับ ยังไงมันก็ไม่ได้สิบอ่ะ เก้า เนี่ย เก้ากดได้เลยครับ รับของเลยครับ <laughs> ไม่ได้จริงๆ เออ กลับมาเหมือนเดิม เนี่ยผมว่าเราควรจะใช้ไอ้ดอกไม้เนี่ย คือเนี่ย พอเรามีเก้าเป็นต้นไปเราควรใช้แล้วนะ <laughs> คือ คือยากมากครับ อีกสามอันเนี่ย ต้องใช้ดอกไม้เลย มา ลองอีกที โอ้ มันไม่ได้สิบเลยครับ ไม่เคยขึ้นถึงสิบเลยครับผม โอ้ ยาก โอ้ย กลับมาหกเหมือนเดิม เจ็ด เออ หก เจ็ด แปด เจ็ด แปด <laughs> เจ็ด มันไปไปมามาอยู่อย่างเงี้ยครับผม โอ้โห หยาบ หก อ่ะ เจ็ด แปด เก้าไป โอ้ ไม่ได้เก้า แปด อ่ะ โอ้ ยากครับ แปด อือหือ อ่ะเจ็ด กลับมาหกเหมือนเดิม อ่ะเจ็ด แปด เออ แปด โอ้เก้าโอเคผมพอละทุกคน เดี๋ยวผมจะลองกดเก้าให้ดูนะครับรับรางวัลอันที่เก้ามารับรางวัลเลยให้มัน reset ไป ผมอยากรู้ว่าไอ้การ์ด เอ็ม วี พี ทองที่เขาให้เราเลือกเนี่ยมันจะเลือกอะไรได้บ้างนะครับไหนดูซิอุ้ยเยอะเหมือนกันนะ โอ้ผมว่าก็เกือบหมดอ่ะผมว่าเยอะอยู่นะเนี่ยไอเดี๋ยวผมก็เลื่อนๆไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะว่ามันเลือกอะไรได้บ้างนะครับผมประมาณนี้ผมดูแล้วส่วนใหญ่เป็นการ์ดก็เรียกว่าเกรดธรรมดานะครับสีทองแต่เป็นเกรดธรรมดานะไม่ได้แบบว่าสีทองพรีเมียมนะครับผมเท่าที่ผมเนี่ยลองเช็คแล้วเป็นทองเกรดธรรมดาหมดเลยครับ ก็ลองเลือกดูแล้วกันอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดได้เยอะใช่ไหม พอครบสามวันเพื่อนๆก็ได้รับกล่องดีๆไปเลยครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม